สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัยค่ะ วันนี้เราเอาซิ่นเข็นเป็นเข็นครามนะคะ หรือย้อมครามค่ะ เรามีผืนเดียวนี่แหละค่ะ เอามานำเสนอนะคะ เราจะทำผืนนี้แต่ทำตลอดค่ะ การทอของผืนนี้คือการทำ ตัวตีนจกนี้ก่อนนะคะ เป็นงานทอยกดอกค่ะ เป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีครามนะคะ ตัวซิ่นก็สีครามค่ะ ตัวซิ่นก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีครามนะคะ ก็จะเป็นริ้วๆเขาเรียกว่าซิ่นเข็นย้อมครามนะคะ ส่วนตัว เอวซิ่นเนี่ยเราจะด้นเป็นลายไข่มดตามสไตล์บ้านหาดเสี้ยวค่ะ ก็จะเป็นหัวขาวนะคะ เป็นหัวขาวสวยๆนะคะ แต่ทำช้ามากเขาเป็นฝ้าย 100% นะคะ การใส่ฝ้าย 100% นี่ก็จะมี ความเย็นแล้วก็ยืดหยุ่นของตัวผ้านะคะ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ สวยนะคะ มีสีเดียวนะคะ สีคราม สีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ สีคราม จะมีรูปให้ดู ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ใส่ผ้าฝ้ายมันดีอย่างนี้เองค่ะ ผ้าทอมือนะคะ ทำช้า ส่งทั่วประเทศค่ะ